นายจะเป็นสินค้าแบรนด์ใหญ่ในการแข่งขัน ภาพยนตร์ โฆษณา และฉลากสินค้า คิดดูว่านายดังแค่ไหน <laughs> เราจะเลยกว่าที่คิดไว้
คุณสเตอร์ลิงคุณพูดถึงอะไร
ธุรกิจไง ทุกครั้งที่นายแพ้ นายก็จะสูญเสีย เสียใจด้วย เวลาแข่งของนายจะหมดลงแล้ว
เราทำได้แค่หวังว่าการแข่งครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย สุดท้ายหรือไม่ ฉันเลือกเอง
รู้สึกไงบ้าง
ฉันจะไม่ออกไปวิ่งด้วยวิธีเดิมๆอีกแล้ว มันไม่ช่วยอะไรเลย
มันไร้ประโยชน์ที่จะเป็นเขานะเพื่อน
นายรู้ว่าฉันทำอะไร
อะไร
ไม่รู้สิ ไม่รู้
โอกาสสุดท้าย
ฉันตื่นเต้นที่จะได้ฝึกให้นาย ท้าทายดี นายคือโปรเจกต์ใหญ่ของฉัน
อีกหนึ่งความฝัน
เข้าที่ ระวัง ไป
โว้ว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 ก็ทรายมันดูด
แจ็คสันสตอมทำลายสถิติไปแล้ววันนี้จาก speed ความเร็วที่มากที่สุดเท่าที่เคยมี ฤดูร้อนนี้
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ทราบว่าเห็นสถิติของสตรอมยังครับ
คุณคิดจะถอนตัวไหม
วีนดูนั่น
มันยังไม่จบ
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของฉันคูดสุดท้าย ถ้าฉันแพ้ฉันคงจะไม่ได้แข่งอีกแล้ว
จนกว่าสายฟ้าฟาด
ไม่ต้องกลัวล้มเหลว จงกลัวที่จะไม่มีโอกาสแข่ง และนายมีโอกาส ฉันเคยดูนายในทีวี พุ่งทะยานในอากาศยังไม่กลัวใคร ฉันอยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นบ้าง
Lightning จากดิสนีย์และพิกซาร์
นายไม่มีทางเร็วเท่าสตอม แต่นายฉลาดกว่าเขาได้แน่
การแข่งรถคือของขวัญ ไม่ใช่แค่ของเล่น
โอกาสชนะของสตอมอยู่ที่ 95.2%
ไปเลย
Cars 3 มิถุนายนนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดยทีมพากย์ Mic Punk